ในตำนานเมโสโปเตเมีย เทพเจ้าอนูนากิถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้สร้างโลกและมนุษย์ พวกเขามีพลังอำนาจที่ไม่อาจอธิบายได้ พวกเขาสามารถควบคุมฟ้าฝน พวกเขาสร้างมนุษย์และได้มอบเทคโนโลยีที่เกินความสามารถของมนุษย์ในยุคนั้น แต่ทฤษฎีบางอย่างบอกว่าพวกเขาไม่ใช่เทพเจ้า แต่เป็นบางสิ่งที่มาจากฟากฟ้าที่เราไม่รู้จัก อาจเป็นสิ่งจากจักรวาลอื่นที่มาเยือนโลกของเรา เทพเจ้าอนูนากิเป็นหนึ่งในกลุ่มเทพที่มีความสำคัญในตำนานเมโสโปเตเมีย พวกเขาถูกบรรยายว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่พวกเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไป และบางครั้งในตำนานก็กล่าวถึงว่าพวกเขามีปีกหรือมีรูปร่างที่คล้ายกับสัตว์เทพ โดยเฉพาะในศิลปะโบราณที่แสดงภาพของพวกเขา มักจะเห็นเทพเจ้าอนูนากิที่มีปีกขยายออกมา หรืออาจจะเป็นการบ่งบอกถึงพลังที่เหนือธรรมชาติที่พวกเขามี รูปลักษณ์ของพวกเขามักจะมีความสูงสง่า พลังของเหล่าเทพเจ้าอนูนากิมีความหลากหลายและน่าตื่นตาตื่นใจ พวกเขาสามารถควบคุมฟ้าฝนได้ดั่งใจ และยังมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของโลก เช่น การทำให้เกิดพายุ ฝนตก หรือแม้กระทั่งการควบคุมกระแสลม พวกเขามีพลังในการสร้างและทำลายอย่างไร้ขีดจำกัด นอกจากนี้เทคโนโลยีที่พวกเขานำมาใช้ในการควบคุมโลกและสิ่งแวดล้อมนั้น เกินกว่าความสามารถของมนุษย์ในยุคนั้น สิ่งนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าเทพเจ้าอนูนากิอาจจะไม่ใช่เทพเจ้าทั่วไป แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลอื่นที่นำเทคโนโลยีขั้นสูงมายังโลกของเรา ในตำนานเมโสโปเตเมีย เทพเจ้าอนูนากิมีบทบาทสำคัญในการสร้างโลกและมนุษย์ พวกเขาถูกกล่าวว่าเป็นผู้ที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อลงมือทำงานในไร่นา โดยเฉพาะในงานที่ต้องการแรงงานเพื่อการเกษตรกรรม พวกเขามองมนุษย์เป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้โลกนี้ดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในหลายตำนาน เทพเจ้าอนูนากิได้สร้างมนุษย์เพื่อช่วยทำงานให้พวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือการสร้างอาณาจักรแห่งความรุ่งเรือง การบูชาเทพเจ้าอนูนากิเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั้งในเมืองใหญ่และชนบท เทพเจ้าเหล่านี้ได้รับการสักการะในวิหารที่ยิ่งใหญ่ เช่น วิหารในเมืองบาบิโลน ซึ่งมีพิธีกรรมต่างๆ ที่มนุษย์จัดขึ้นเพื่อสื่อสารกับเทพเจ้าอนูนากิ การบูชานี้มักจะเป็นการขอพรหรือขอให้เทพเจ้าอนูนากิช่วยให้ฝนตกตามฤดูกาล หรือเพื่อให้การเกษตรรุ่งเรือง บางครั้งการบูชาก็รวมถึงการถวายของบูชาต่างๆ เช่น อาหารหรือของที่มีค่า เพื่อขอให้เทพเจ้าอนูนากิเมตตาต่อผู้คน บทบาทของอนูนากิในการให้มนุษย์มีการคิดค้นและพัฒนากลยุทธ์การเกษตรกรรม เทพเจ้าอนูนากิมีบทบาทสำคัญในการแนะนำมนุษย์ให้รู้จักการเกษตรกรรม และวิธีการทำงานในไร่นา พวกเขาไม่ได้แค่ให้มนุษย์ทำงานในไร่นา แต่ยังสอนวิธีการปลูกพืชและการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้มนุษย์ในยุคนั้นสามารถสร้างอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ กลยุทธ์เหล่านี้ไม่ได้มาจากความรู้ที่มนุษย์ในยุคนั้นมี แต่เป็นความรู้ที่เทพเจ้าอนูนากิได้มอบให้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเมืองบาบิโลน ซึ่งได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วจากการสอนเทคนิคการเกษตรจากเทพเจ้าอนูนากิ เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองและกลายเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่มีอิทธิพลมากที่สุดในช่วงนั้น การให้ความรู้ เทพเจ้าอนูนากิไม่เพียงแต่สอนการเกษตรกรรม แต่ยังนำเสนอเทคโนโลยีที่มนุษย์ในยุคโบราณไม่สามารถเข้าใจได้ เช่น การสร้างเครื่องมือที่ซับซ้อน และวิธีการที่ทำให้มนุษย์สามารถจัดการทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาให้ความรู้ในด้านการพัฒนาเครื่องมือเกษตรและเทคนิคต่างๆ ที่ช่วยให้มนุษย์สามารถเพาะปลูกได้ในพื้นที่ที่ยากลำบาก การสอนนี้ไม่เพียงแค่ช่วยในการเกษตร แต่ยังเปิดโอกาสให้มนุษย์พัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ จนทำให้เมืองต่างๆ อย่างบาบิโลน กลายเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมและการค้าของยุคโบราณ หลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าอนูนากิและทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวมีหลายแง่มุม ที่สามารถนำมาศึกษาและเชื่อมโยงเข้ากับทฤษฎีที่ว่า เทพเจ้าเหล่านี้อาจจะไม่ได้มาจากฟากฟ้าหรือจักรวาลอื่นแค่ในแง่ของตำนาน แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์ยุคโบราณไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเทคโนโลยีในขณะนั้น ภาพวาดและสัญลักษณ์โบราณที่พบในภูมิภาคเมโสโปเตเมียหรืออียิปต์มักแสดงถึงสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ต่างดาว หรือแม้แต่ยานพาหนะที่บินได้ เช่น ภาพวาดจากกำแพงของวิหารในเมโสโปเตเมีย ที่แสดงถึงเทพเจ้าอนูนากิที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ดูเหมือนเทคโนโลยีขั้นสูง บางครั้งการวาดภาพแสดงให้เห็นถึงเทพเจ้าอนูนากิที่มีปีกขยายออกมา หรืออุปกรณ์ที่พวกเขาใช้นั้นมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับอุปกรณ์ที่มนุษย์ในยุคนั้นจะสามารถผลิตได้ สิ่งที่น่าสนใจคือการที่มนุษย์ยุคโบราณสามารถวาดภาพหรือสลักสัญลักษณ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มีลักษณะคล้ายกับยานพาหนะ หรือสิ่งที่ดูเหมือนเทคโนโลยีจากอนาคต ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการพบเห็นหรือได้รับอิทธิพลจากสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ในยุคนั้น ตำนานเมโสโปเตเมียและพระคัมภีร์โบราณ บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าอนูนากิที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างโลกและมนุษย์ หลายเรื่องราวในอีปิกของกิลกาเมสและบทบันทึกจากสมัยบาบิโลน แสดงให้เห็นว่าเทพเจ้าเหล่านี้ไม่ได้มาจากโลกมนุษย์ แต่พวกเขามาจากฟากฟ้าหรือจักรวาลที่มนุษย์ในยุคนั้นไม่สามารถเข้าใจได้ ตำนานเหล่านี้บรรยายถึงเทพเจ้าอนูนากิที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ซึ่งเกินกว่ามนุษย์ในยุคนั้นจะเข้าใจหรือควบคุมได้ ในบางเรื่องราว เทพเจ้าอนูนากิมักปรากฏตัวในวิหารหรือที่สูงสง่า พวกเขามักแสดงอำนาจเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ และในบางตำนาน เทพเจ้าเหล่านี้ถูกกล่าวถึงว่ามีการเดินทางมาจากดาวดวงอื่นหรือจากฟากฟ้าที่ไม่ใช่โลก ในหลาย ๆ สถานที่สำคัญ เช่นเมืองบาบิโลน หรือในภูมิภาคเมโสโปเตเมีย ได้มีการค้นพบโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม ที่มีความซับซ้อนเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ในยุคนั้น บางโบราณสถานที่พบได้แสดงให้เห็นถึงการใช้เครื่องมือที่ไม่สามารถสร้างได้จากวัสดุที่มนุษย์มีในเวลานั้น เช่นการสร้างพีระมิดขนาดใหญ่หรือวิหารที่มีรายละเอียดและลวดลายที่ซับซ้อน ซึ่งอาจบ่งบอกว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ที่ได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง การค้นพบเทคโนโลยีที่เกินความสามารถของมนุษย์ การพบเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ซับซ้อนในแหล่งโบราณคดี เช่นเครื่องมือที่สามารถตัดหรือแกะสลักหินได้อย่างละเอียด เครื่องมือที่ใช้ในการก่อสร้างวิหารหรืออนุสาวรีย์บางแห่งในอียิปต์และเมโสโปเตเมีย มีลักษณะที่ซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์ในยุคนั้นจะสามารถผลิตได้ ในบางกรณีอุปกรณ์เหล่านี้มีลักษณะที่เหมือนกับเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยในยุคปัจจุบัน หรือเหมือนกับอุปกรณ์ที่สามารถพบได้ในเทคโนโลยีอวกาศ เช่นการค้นพบเครื่องมือที่มีลักษณะคล้ายกับเครื่องมือในการสำรวจอวกาศ หรือยานพาหนะที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง ทฤษฎีที่มีการพูดถึงในสมัยปัจจุบัน งานของเซการีอซิชชิน เซการีอซิชชิน เป็นนักวิจัยที่ได้เสนอทฤษฎีที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเทพเจ้าอนูนากิ เขาเชื่อว่าอนูนากิไม่ใช่เทพเจ้าธรรมดา แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลอื่นที่มาเยือนโลก เพื่อให้มนุษย์พัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ในสมัยโบราณ โดยเฉพาะในด้านการเกษตรกรรมและการพัฒนาระบบสังคมและเศรษฐกิจในยุคที่มนุษย์ยังไม่สามารถทำได้เอง ซิชชินมองว่าเทพเจ้าอนูนากิอาจมาจากนิบิรู ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรยาวนานรอบดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเรา โดยเขาเชื่อว่านิบิรูเป็นดาวเคราะห์ที่มีระยะเวลาในการหมุนรอบดวงอาทิตย์หลายพันปี ซึ่งคำว่านิบิรูมาจากภาษาซูเมเรียนโบราณ หมายถึงการข้ามขอบเขตหรือสถานที่แห่งการพบปะ ซึ่งเขาใช้คำนี้อธิบายว่า นิบิรูอาจเป็นดาวเคราะห์ที่เทพเจ้าอนูนากิมาจากที่นั่น เขายังเสนอว่าเทพเจ้าอนูนากิอาจใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการช่วยมนุษย์พัฒนาเครื่องมือเกษตรกรรมที่มีประสิทธิภาพ และสร้างอารยธรรมที่สามารถสร้างเมืองใหญ่เช่นบาบิโลนได้ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้จากเทคโนโลยีในยุคนั้น งานวิจัยของซิชชินนั้นอ้างอิงจากการศึกษาโบราณคดีและตำนานของชาวซูเมเรียน ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการพัฒนาทฤษฎีของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีปิกของกิลกาเมสและตำนานเมโสโปเตเมีย ซึ่งพูดถึงเทพเจ้าอนูนากิที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติและมาจากฟากฟ้า นอกจากนี้เขายังชี้ให้เห็นถึงภาพวาดในวิหารและสัญลักษณ์ที่พบในพื้นที่โบราณ ที่แสดงให้เห็นถึงเทพเจ้าอนูนากิที่ถือเครื่องมือ หรือยานพาหนะที่ไม่สามารถผลิตได้จากเทคโนโลยีของมนุษย์ในยุคนั้น นอกจากนี้สัญลักษณ์ต่างๆที่พบในโบราณสถานเมโสโปเตเมียก็ถูกตีความว่าอาจจะเป็นการบ่งบอกถึงการมีอยู่ของเทพเจ้าอนูนากิ จากดาวเคราะห์ที่มีวงโคจรยาวนานรอบดวงอาทิตย์ และยังมีการบันทึกข้อความเป็นอักษรคูนิฟอร์มที่บอกถึงการมาเยือนของเทพเจ้าอนูนากิที่มาจากฟากฟ้า ทฤษฎีของซิชชินเกี่ยวกับเทพเจ้าอนูนากิได้รับความนิยมจากกลุ่มคนที่สนใจเรื่องของมนุษย์ต่างดาวและอารยธรรมโบราณ หลายคนเชื่อว่าเป็นทฤษฎีที่ช่วยอธิบายคำถามเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ในสมัยโบราณที่ไม่สามารถอธิบายได้จากวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น ทฤษฎีนี้ได้รับการพูดถึงในสื่อต่างๆ เช่นสารคดี วิทยุ หรือรายการทีวีที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวและอารยธรรมโบราณ หลายคนเห็นว่ามุมมองของซิชชินเกี่ยวกับการที่มนุษย์ต่างดาวมาช่วยพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์ในสมัยโบราณนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะมันช่วยอธิบายการมีอยู่ของเครื่องมือและเทคโนโลยีที่มนุษย์ในยุคโบราณไม่สามารถสร้างได้ด้วยตนเอง การวิจารณ์และตอบโต้จากนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญ ทฤษฎีของเซการีอาซิชชินได้รับการวิจารณ์อย่างหนักจากนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญหลายคน โดยเฉพาะในเรื่องของการตีความคำว่านิบิรูและการกล่าวถึงเทพเจ้าอนูนากิว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว นักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการโบราณคดีและภาษาโบราณมองว่าซิชชินตีความคำว่านิบิรูผิดพลาด และเขาใช้หลักฐานที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในการสนับสนุนทฤษฎีของเขา นอกจากนี้ยังมีข้อโต้แย้งว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่านิบิรูเป็นดาวเคราะห์ที่มีอยู่จริง หรือว่าเทพเจ้าอนูนากิเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลก บางคนเห็นว่าเทพเจ้าอนูนากิเป็นเพียงแค่ตัวแทนของธรรมชาติและพลังที่มนุษย์ในยุคนั้นไม่สามารถอธิบายได้ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลอื่น หรือการมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากกว่าเทคโนโลยีในยุคนั้น การตอบโต้จากนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าการตีความของซิชชิน เป็นการพยายามเชื่อมโยงตำนานและภาพวาดโบราณเข้ากับทฤษฎีที่ไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถยืนยันได้ ถึงแม้จะมีการวิจารณ์จากนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการตีความเหล่านี้ แต่ทฤษฎีก็ยังคงน่าสนใจและกระตุ้นคำถามที่ยังไม่ถูกตอบ ถ้าอนูนากิคือมนุษย์ต่างดาวจริงๆ Kra-Tiiam คิดว่าหลายสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงเป็นปริศนาทั่วโลก ก็อาจจะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวแน่ๆ เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าอนูนากิเป็นเทพเจ้าหรือมนุษย์ต่างดาว พิมพ์บอก Kra-Tiiam ด้วยนะ สำหรับวันนี้ Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ